โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย BOTGamer นะครับผมซึ่งวันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับผม ผมจะมาแจก mod นะครับผม ซึ่ง mod นี้จะเป็นอะไรนะครับผมก็คือ mod บ้านแบบใหญ่โตมโหลือมโหฬารนะครับผม นะ <laughs> ครับผมโอเคนะครับผมก่อน ที่จะลง mod ก็ แหม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่และ mod ใหม่ๆแล้วก็ใครสนใจเซฟ ID นะครับผมก็ทักมาได้นะครับผมแล้วก็สคริปต์ VIP นะครับผมโอเค โอ้ฟ้าร้องโอเค กลับมาที่ mod นะครับผมวิธีลงก็คือนะครับผมต้องมีตัวเกมจริงจาก Play Store นะครับผม ซึ่งเหมือนเดิมนะครับผมจะมาแจกตัวเกมแยกเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไม่ทับตัวเกมจริงอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็เล่นได้ปกติเข้าออนไลน์ปกตินะครับผมตัวนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นของตัวเกมจริงนะครับผม แล้วก็ mod นะครับผมจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับผม ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมใครสนใจก็ แวะเข้าไปใต้ลิงก์แล้วก็โหลดได้นะครับผม โอเค ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผมให้ทุกคนกดติดตั้งไปเลยนะครับผมกดติดตั้งไปเลย ปึ๊บนะครับ ซึ่งจะเป็น Full Tek นะครับผม จะมีของเทคให้นะฮะแล้วก็บ้าน หลังใหญ่โตมโหฬารนะครับผมอย่างเช่นที่ผมโพสต์ไปนะผมให้ทุกคนกดเปิดไปทีนึงครับ ปึ๊บ รอดูนะครับ โอเคกดอนุญาตไปครับ ปึ๊บเห็นไหม ผมจะมาสอนแก้ปัญหานี้ก่อนนะครับผม โอเคไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ปัญหานี้ก่อนดิผมต้อง ไปทำ God Mode ก่อนนะครับผมมาที่แอป Lucky Patcher นะครับ เมื่อกี้ทำผิดขั้นตอนนะฮะโอเค กดเข้าไปที่ mod นะครับผมแล้วก็ เมนูแพทนะครับ กดไปเลยตัวที่4ครับผม กดติ๊กข้างบนด้วยนะครับ หลายคนบอกว่าดูหลายรอบแล้วก็ยังไม่เข้าใจผมก็งงผมก็สอนประมาณนี้นะครับผมโอเคกดสร้างแอปไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะสอนยังไงแล้วนะครับบางมีน้องๆหลายคนมากที่ ทักเข้ามาถามว่าพี่สอนลง mod หน่อยแล้วก็ สอนโหลดหน่อย พี่ก็ไม่เข้าใจว่ามันโหลดมันยากหรอ ซึ่งของต่างชาตินี่โหลดนี่ดูโฆษณาไม่รู้ว่ากี่หน้ากับต่อกี่หน้านะแต่ของพี่กดไปเลยแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากไปดูโฆษณาอะไรนะครับ มันกดแล้วก็โหลดเลยนะผมของพี่นะ แต่ว่าของต่างชาตินี่โอ้โหกว่าจะโหลดได้ แม่จะเว้ย โฆษณาไม่รู้กี่หน้านะครับโอเค กลับมาที่ mod นะครับผม โอเคนะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วน God Mode ก่อนนะครับ โอเคกดไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ถอนและติดตั้ง ปึ๊บโอเคนะครับผม กดติดตั้งไปเลยนะครับง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับผมวิธีลง mod นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับ <laughs> คอนเทนต์ใหม่นะผมคอนเทนต์ของ PC นะผมก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะผมก็ แวะมาเป็นกำลังใจให้ได้นะผมเพราะว่าผมเพิ่งหัดเล่นคอมนะครับผมเล่นแต่โทรศัพท์มาเล่นคอมนี่เออเลยนะผมไม่รู้ว่าวิธีปรับยังไงนะผม ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะผมแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะผมว่าให้ผมเล่นเกมอันนี้อันนี้นะครับผมก็ถ้าผมหา มาเล่นได้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคกลับมาที่ mod นะครับผมให้กดเปิดไปเลยนะครับ เปิดนะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนไม่ไปเพิ่มไฟล์มันก่อนมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผมโอเค ทีนี้ กลับมาที่ES ไฟนะครับผม ก็ปัดมาข้างซ้ายแบบนี้นะครับผมให้กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับผม ก็มาที่ Android นะครับ OBB อันแรกจะเป็นตัวเกมจริงนะครับผมอันที่สองจะเป็นตัวเกมแยกเห็นไหม มันจะต่างกันตรงที่ตัว K กับตัว L นะครับผมตัว K จะเป็นตัวเกมจริงนะครับผม เราจะมายืมไฟล์ของตัวเกมจริงนะครับผมสองอันนี้ กดคัดลอกไปเลย แล้วก็ เรามาวางไว้ข้างในนี้นะครับผมมาวางไว้นะครับผมเพราะว่าข้างในนี้ไม่มีไฟล์นะครับผมถ้าไม่มีไฟล์มันจะขึ้น3จิกแล้วก็เด้งออกนะครับผม แล้วก็ กดวางไปเลย <laughs> ไม่ต้องก็แล้วนะครับผม แล้วก็ใครสนใจสคริปต์นะผมที่อยากไปทำเองนะผม แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> อยากไปทำเองนั่นแหละนะผมซึ่งจะมีหลากหลายฟังก์ชันมากเลยนะผมก็ย้อนไปดูคลิปหลังๆได้นะครับผมรีวิวไปของ VIP นะผม มันจะมีอย่างเช่นนะผมปั๊มของ 99 นะผมซึ่ง God Mode ทำไม่ได้แน่นอนนะครับผม ทำได้แต่มันช้านะผม <laughs> นะครับผมปั๊มของ 99 นะผมแล้วก็มีฟังก์ชันบินได้แต่ว่ากดช้านิดนึงนะผม โอเคนะครับแล้วก็มีเหนือกว่านั้นนะครับผมมีสคริปต์จับสัตว์นะครับผมเหนือ God Mode แน่นอนนะครับผม มีสคริปต์จับสัตว์แล้วก็ สคริปต์ทำสัตว์แสงนะครับผมโอเค ไม่ต้องพูดมากนะครับผมใครอยากสนใจรายละเอียดยังไงก็ทักมาได้นะครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโอ้โหลิ้นพันโอเคกลับมาที่ mod นะครับผมเมื่อ เราคัดลอกเสร็จแล้วนะครับผมข้างในนี้จะมีไฟล์สองอันนะใช่ไหมเห็นไหม ตอนแรกมันไม่มีนะครับผมก็เราคัดลอกมาใส่มันเลยมีนะครับ สังเกตดูว่า เราจะมาดูอันแรกก่อนนะครับผม Ark Survival อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ Studio นะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็น Ark นะครับผม ARK นะครับผมให้มาเปลี่ยนเป็น เรามาเปลี่ยนตัว ARK นี่นะครับ เอาตัว K ออกนะครับ โอเครอแป๊บแล้วก็เอาตัว L ไปแบบนี้นะครับผม น้องๆหลายคนมากนะครับที่ไม่เข้าใจตัวนี้นะครับกดไปเลย อันที่สองก็เหมือนเดิมนะครับผม ลบตัว K ทิ้งแล้วก็เพิ่มตัว L ไป ฮะนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมให้ทุกคน เดี๋ยวผมจะเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจว่ามันทับกันหรือเปล่า ไม่แบบกลัวทุกคนไม่เชื่อ โอ้โห ไม่ไป ไอเวน ไปดิ นี่นะครับผม เห็นไหม ไม่ทับนะครับผม นี่ตัวเกมจริง อันนี้ตัวเกมแยก นะครับผม เราจะลองไปเล่นตัวเกมแยกกันก่อนนะครับผม ไปดูบ้านใหญ่โตมโหฬารกันก่อนนะครับผม เครื่องไม่ไหวอย่าเล่นนะครับผม แนะนำกันแบบนี้แหละ เพราะว่าเครื่องผมยังไม่ไหวเลยแรม8จิกนะ ยังไม่ไหวนะครับผม โอ้โห เกินไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นของพี่จีนนะครับผม ผมเอามาจากในกลุ่มที่ผมมีนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าผมไปเอา ไปเอาของฝรั่งมา ไม่ใช่นะครับผม ผมมีกลุ่มนะครับ ผมมีกลุ่มที่เอามานะครับผม พี่จีนเขา ว่างนะครับผม เขาก็จะทำบ้านอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็เอามาให้นะครับผม ซึ่งกลุ่มของพี่จีนจะเสียตังค์นะครับ จะประมาณ กี่หยวน ประมาณ5หยวนนะครับผม ตกเป็นบาทนี่ผมไม่รู้นะว่ากี่บาทนะครับ โอเค ทีนี้กลับมาที่มอดกันก่อนนะผม ให้กดไปที่ play เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผม ซึ่งผมเกลียดมากเลยว่าก๊อปของคนนู้นคนนี้มา ซึ่งมอดโดโดเล็กนะครับผม ที่มีคนนึงมาบอกว่าผมไปก๊อปของฝรั่งมา คุณไปดูของฝรั่งว่าโปรไฟล์ของเกมอ่ะมันเป็นอะไร ถ้าเป็นรูปของผมนี่แสดงว่าฝรั่งก๊อปของผมไป ผมเห็นหลายคนนะฝรั่งที่เอาของผมไปนะครับผม มอดที่เป็นโดโดเล็กนะครับผม ซึ่งรูปของเกมจะเป็นรูปช่องของผมนะครับ คุณดูดีๆนะครับผม บางคนก็เอา อะไรวะ ลิงก์นะครับผม โดยที่ไม่ทำลิงก์มาเองนะครับผม แล้วก็เอาลิงก์ของผมไปเลย แล้วก็ไปแจกต่อ นะครับผม แล้วก็มี ไอ้พวกสว่านะครับผม วันงานวัน <laughs> จะพูดอะไรวะ ช่างมันเถอะนะครับผม ปล่อยไปนะ โอเค เสียงนกเสียงกานะครับผม โอเค ก็หมดของผมมีอยู่แล้วนะครับผม ใครไม่มีก็กดไปซื้อ นะครับ เดี๋ยวซื้อดูนะครับ ว่ามันได้จริงหรือเปล่า อ่ะ ซื้อตัวนี้ให้ดูแล้วกัน อื่นผมซื้อหมดแล้ว ปั๊บ เรียบร้อยนะครับผม ได้จริงแน่นอน หมูปิ้นแดงนะครับผม เห็นไหม ของเทคจะอยู่นี่นะครับผม โอเคนะครับผม มาดู <laughs> บ้านใหญ่ๆแหลกๆ เห็นไหม ยังไม่ถึงบ้านเลยแหลกแล้วนะครับผม โอเค เราจะลอยไป ขนาดยังไม่มี ไดโนเสาร์นะครับ ยังแหลกขนาดนี้เลย ถ้ามีไดโนเสาร์นี่ โอ้โห แม่เจ้า น่าจะเดินไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมจะไม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันแหลกนะครับผม <laughs> นะครับผมก็ใครสนใจก็โหลดมาเล่นได้นะผมตัวนี้ฟรีนะครับผม แล้วก็ใครอยากได้เอาไปเข้าGmail ก็ทักมาได้นะครับผม รับทำอยู่นะครับ ผมจะดูตามราคาของนะครับ ว่ามันมีอะไรเท่าไหร่นะครับผม ไม่เกิน 150 แน่นอนนะครับผมตัวนี้นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่และ mod ใหม่ๆแล้วก็ใครสนใจเซฟ ID หรือว่าสคริปต์นะครับผมเซฟ ID ก็คือนะครับผมเซฟที่เข้าใน Gmail นะครับผม ใช้ตัวเกมจริงเล่นนะครับผม แล้วก็สามารถแวะไปเล่นในออนไลน์ได้ปกตินะครับผม แล้วก็สามารถอัปเดตได้แบบเซฟตัวโปรนี่ไม่หายนะครับผมโอเค โอ้ไททันมา ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วกันใหม่ แล้วก็ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม เล่นให้สนุกนะครับผม บ๊ายบายครับผม